พี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่ ตัดหญ้านะครับผู้ที่ตัดหญ้าอยู่เรื่อยๆเป็นประจำ ผมสิบอกเคล็ดลับอีกนิดนึง เพื่อเอามาใส่ประโยชน์ได้นะ อันนี้คือแม่นบ่พี่น้องที่ผมถืออยู่นี่ก็คือ ใบ ตัดหญ้าที่มันเป็นเป็นฟันๆแบบนี้นะครับเป็นฟันแบบที่เราใส่กันนี่แหละ อ่าตัวนี้ก็ถือว่ามีความปลอดภัยสูงคือกัน ครับ ที่นี่ มันเป็นสีเด้อพี่น้อง สมมติว่ามันเบิด มันเบิดคม คมมันเบิด เห็นบ่ครับนี่คมมันเบิดนี่ อย่าทิ้งนะพี่น้องเด้ออย่าทิ้ง เอากลับมาใส่ประโยชน์อีกก็คือใส่ใส่ไว้คือเก่าจังซี่แหละครับใส่ไว้คือเก่า เอ่อที่นี่ มันมีหูเห็นบ่พี่น้องสังเกตเบิ่งมันมีหู มันมีรูไว้เห็นบ่ครับ เฮาใส่เอ็นแทะเข้ามาแทนก็ได้ครับที่นี่ ใส่เอ็นเข้ามาแทน เพราะว่าเอ็นนี่ ตัดหญ้าพวกหญ้าอ่อนที่บ่แข็งมากนี่ ได้สบายเลย แต่ก็ปลอดภัยนำครับ ใส่เอ็นเข้าไปครับ ใส่เอ็นหลอกไปเลยครับ นี่ครับ อาจจะใส่สองข้างหรือใส่ข้างเดียวก็ได้แต่ว่าปกติผมจะใส่สองข้าง อยู่ครับบ่มีหลุด ตัดดีครับแล้วก็เพราะว่ามันทวงตัวนี้คือมันเหล็กตัวนี้ มันสิทวงน้ำหนักเครื่องเฮา มันสิบ่แพ้เครื่องเครื่องยนต์เฮาครับ อ่าเพราะว่าปกติ ที่เฮาใช้แบบ เอฟ เอ็น ครับมันมันจะมีจานของเขา จานบ่ใหญ่ออกจานน้อยๆแล้วก็มีหูสำหรับสอดเอ็นแต่มันเบา มันหน่อยมันเบาครับตัวนั้นมันดีตรงมันเบาครับ เบาแต่ว่ามันก็ข้อเสียมันก็คือมันจะแพ้คาดครับ แพ้ขาดตัวอยู่เครื่องเพิ่นครับที่นี่ พูนครับแพ้ขาดอยู่ตรงนี้ ขาดเขาจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเพราะว่าหยังสิแพ้หยังเพราะว่า เฮาต้องเร่งเครื่องแห้ง พอว่ามันบ่มีแรงเหวี่ยงพอมันเบา เฮาต้องเฮาต้องใส่คันเร่งแห้งเฮาต้องกดแห้งแห้งนะ มันก็ได้เปลืองคาดเปลืองน้ำมัน นี่ครับนี่ข้อเสียมันคือเปลืองคาดเปลืองน้ำมันถ้าใส่เอ็นนะถ้าใส่ใส่ชุดของเอ็นครับ มันจะเป็นวงน้อยๆแล้วก็สอดสายคล้ายๆอย่างซี่ล่ะแบบนี้ล่ะ ที่เฮาก็เฮาบ่เฮาบ่ใส่ตัวนั้นก็ได้ครับบ่ใส่ตัวนั้นก็ได้ บ่ต้องไปซื้อตัวนั้นก็ได้เลยซื้อแค่ ซื้อแค่แต่เอ็นมา แค่นั้นแหละซื้อม้วนเอ็นมา ตัวนี้เฮาหมดอ่ะเพราะว่านี่บ่เครื่องผมตัวนี้มันหมดหมดคมล่ะ คือบ่สามารถที่จะรับคมได้แล้วครับนี่คือก็มีแต่ทิ้งอย่างเดียว รับคมบ่ได้ครับตัวนี้ เฮาก็เอาเอาไว้คือเก่าคงไว้คือเก่ามาเปลี่ยนเป็นแบบเอ็น อันนี้คือจะถ้าจะตัดแบบเอ็นนะครับบ่ต้องไปเปลี่ยนตัวนี้ออกเลย ใส่เอ็นเข้ามาแทนเสียบเข้าตัวนี้ดีครับบ่หลุดครับ อันนี้คือตัดหญ้าพวกหญ้าอ่อนหญ้าที่บ่แข็งมาก ใส่เอ็นครับปลอดภัยครับปลอดภัย มันก็ใส่ตรงนี้ตัด มันก็บ่เข้ามาถึงตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนี้ก็จังไดก็ตัดตัดบ่ขาดอยู่แล้วเพราะว่าบ่มีคม อ่าหมดคมไปแล้ว อันนี้ครับคือผมเกเล็กเกน้อยผมก็จะมาฝากพี่น้องอ่า ให้เอาไปเฮ็ดกันครับมันจังสิบ่ได้ถิ่มของเสียดายของครับพี่น้องครับลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อตัวนี้